เรื่องจริงผ่านจอ
ในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนส่วนใหญ่หยุดกิจกรรม หยุดการเดินทางและให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐนะครับ แต่สำหรับเหล่านักค้ายานรกแล้วกลับอาศัยช่วงเวลาที่สังคมเปราะบางนี้ เคลื่อนย้ายกระจายยาเสพติดไปตามพื้นที่ต่างๆ งานนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจึงต้องร่วมกันวางแผนปราบปราม สกัดยับยั้งไม่ให้ยานรกถูกแพร่กระจายไปยังจุดหมายได้สำเร็จ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรไปร่วมลุ้นระทึกพร้อมๆกันครับ
ปฏิบัติการไล่ล่าในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนครราชสีมาได้รับแจ้งจากสายว่ามีรถเก๋งต้องสงสัยลักลอบขนยาเสพติดจำนวนมาก ผ่านมาในพื้นที่อำเภอปากช่อง เจ้าหน้าที่จึงรุดเข้าสกัด
เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภานะครับเราได้รับแจ้งนะครับว่าจะมีขบวนการนะครับขนยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่นะครับผมก็สั่งให้รถวิทยุตำรวจทางหลวงของหน่วยบริการคลองไผ่นะครับออกไปสกัดกั้นนะครับอยู่ประมาณกมที่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก นะครับเราก็เห็นรถคันดังกล่าวผ่านมานะครับ
ทันทีที่รถต้องสงสัยมาถึง เจ้าหน้าที่ก็ตามเข้าประกบ จากนั้นได้แจ้งให้หยุดรถ แต่คนขับไม่ฟัง แถมยังเร่งเครื่องหนี
ตามปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราพอเราขับตามมาเนี่ยครับเราเรียกเนี่ยก็จะหยุดนะครับแต่รถคันนี้พอเราเรียกปั๊บเนี่ยไม่หยุดนะครับพอไม่หยุดเนี่ยนะครับผมก็เลยสั่งการเพิ่มเติมว่าให้เพิ่มความระมัดระวังนะครับให้รถมาเพิ่มช่วยอีก สองถึงสาม คันนะครับ
ในระหว่างที่ไล่ล่ารถต้องสงสัยอยู่นั้น ก็มีรถเก๋งสีขาวคันหนึ่ง ขับปาดรถเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง ในลักษณะเหมือนขัดขวาง ไม่ให้ติดตามรถคันดังกล่าวต่อไป
เราขับไล่ล่าอยู่ สิบสอง กิโลเมตรนะครับตามที่ปรากฏในคลิปนะครับแต่ระหว่างทางที่ไล่ล่านั้นนะครับก็มีรถมาสด้าขาวนะครับพยายามขึ้นมาเบียดซ้ายเบียดขวานะครับที่จะพยายามที่จะไม่ให้เราเนี่ยเข้าใกล้รถของกลางนะครับที่มีกัญชาอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามสกัดกั้นทุกหนทางจนรถต้องสงสัยเสียหลักพุ่งเข้าชนกับเสาไฟ
จนถึงประมาณช่วงกมที่หกสิบสามนะครับรถกัญชาเนี่ยก็ไปชนกับ เสาไฟฟ้ากระพริบนะครับของกรมทางนะครับแล้วตำรวจทางหลวงเนี่ยก็รีบลงจากรถทันทีนะครับเพื่อที่จะเข้าตามจับกลุ่มนะครับผู้ต้องหานะครับ ผู้ต้องหารายนี้นะครับพอลงจากรถปั๊บเนี่ยก็มีรถมาสด้าขาวนะครับขับมาประชิดเลยนะครับเพื่อที่จะชิงตัวผู้ต้องหานะครับ แต่ด้วยความรวดเร็วในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทำให้ไม่สามารถขึ้นรถได้นะครับก็สามารถตามจับตัวในเด่นได้นะครับห่างไปประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับเขาวิ่งหนีไปนะครับ ส่วนรถมาสด้าขาวเนี่ยนะครับก็ได้ถอยหลังนะครับแล้วก็ขับหลบหนีไปนะครับอีกกว่ายี่สิบกว่ากิโลเมตรนะครับ ในระหว่างทางที่หลบหนีเนี่ยเราก็มีรถตำรวจทางหลวงคันหนึ่งนะครับขับไล่ล่าตลอดนะครับในทางยี่สิบกิโลเมตรที่ไล่ล่าเนี่ยนะครับเขาก็สุดท้ายเนี่ยเขาเลี้ยวไปทางวัดพระขาวนะครับขับเข้าไปในวัดนะครับไปชนเมนนะครับจนหน้ารถเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับแล้วก็ไปที่เนินนะครับเนินแห่งหนึ่งนะครับตำรวจทางหลวงก็ตามไปแบบใกล้ชิดเลยครับห่างกันประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับหลังจากนั้นเขาลงจากรถนะครับแล้วเขาก็โดดลงเข้าป่าข้างกำแพงวัดนะครับด้วยตอนนั้นเป็นช่วงที่ฝนกำลังตกนะครับแล้วก็สมรภูมิเนี่ยนะครับเราเสียเปรียบนะครับเราเลยไม่สามารถ ติดตามตัวได้นะครับหลังจากนั้นก็ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งทางกองปราบแล้วก็ทางสภ.พื้นที่มาช่วยขยายผลครับ
หนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้คือนายเด่น มาดเหลืองอายุ สี่สิบ ปี เป็นชาวบุรีรัมย์ เมื่อตรวจค้นรถก็พบกับกัญชาแห้งอัดแท่งจำนวนมาก เบื้องต้นนายเด่นรับสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างให้ขนกัญชาจากอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬมุ่งหน้าไปส่งที่กรุงเทพโดยได้รับค่าจ้าง ห้าหมื่น บาท และจากการเช็คประวัติก็ทราบว่าผู้ต้องหารายนี้เคยถูกจับกุมในคดียาเสพติดมาก่อนและเพิ่งจะพ้นโทษออกมาเมื่อต้นปีนี้นี่เอง พ้นคุกได้ไม่เท่าไหร่ก็กลับเข้ามาพัวพันกับยาเสพติดอีกแล้ว แบบนี้น่าคิดนะครับว่าที่เคยติดคุกติดตารางไปนั้น มันไม่ได้ช่วยทำให้สำนึกขึ้นบ้างเลยหรือไง
พรุ่งนี้เขาเอารับมาแล้วไปส่งที่ไหนนะ ที่ได้ข้อมูลของเทม
กรุงเทพ ก็คือลักษณะของเขาเนี่ยคือเขาเป็นเพียงคนขนนะครับเขาจะไม่รู้เลยว่าใครจ้างเขามีคนโทรมาประสานว่าให้รับงานนะครับเขาก็ไปขนจากที่เซกาโดยที่ตัวนายจ้างที่แท้จริงเอารถมาจอดทิ้งไว้พร้อมกุญแจ
อืม ครับ
เขาก็ขับมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีสเกลนำหน้าแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปส่งกรุงเทพพอไปถึงกรุงเทพปั๊บเนี่ยก็จะมีคนโทรบอกว่าเอารถมาจอดไว้ตรงเนี้ยเสร็จแล้วเขาก็นั่งรถทัวร์กลับได้เลยดังนั้นตัวเขากับตัวคนรับจ้างก็จะไม่เจอกัน
อ๋อ
นะครับแล้วก็ตัวผู้ต้องหาเองเนี่ยมีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับเพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อได้สามเดือนที่แล้วนะครับจากเรือนจำสีคิ้วเป็นคนเป็นคน
อ๋อ
บุรีรัมย์ประโคนชัยนะครับโดนโทษจำคุกไปสามปีเก้าเดือน
ค่ารับจ้างครั้งหนึ่งนี้ได้ข้อมูลเท่า
เขาเขาเขาบอกว่าเขาได้ประมาณห้าหมื่นบาท
เท่าไหร่ ต่อเที่ยว
ต่อเที่ยว
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนแกะรอยจนพบว่ารถเก๋งคันสีขาวเป็นรถที่แก๊งผู้ต้องหาเช่ามาเพื่อใช้สำหรับคุ้มกันรถขนกัญชา และเจ้าหน้าที่ก็ได้ขออนุมัติออกหมายจับนายอิสราหรือเก่งและนางสาวมะปรางสองผู้ต้องหาบนรถคันสีขาวที่ยังคงหลบหนีอยู่
รถที่มาสกัดตำรวจทางหลวงและพยายามชิงตัวผู้ต้องหาเนี่ย นะครับ เหิมเกิมอุกอาจนะครับ ตัวเองเป็นแค่รถนำทางเป็นแค่รถ สเกลหน้า นะครับอุกอาจถึงขั้นมาปาดรถตำรวจทางหลวงมาสกัดรถตำรวจทางหลวง สุดท้ายยังมาชิงตัวอีกจึงได้สั่งการให้ตำรวจกองปราบสภ.ปากช่อง ตำรวจทางหลวงโคราช รีบขยายผล นำตัวนี้มาดำเนินการ ซึ่งประชาชนที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ย นะครับรู้สึก ประหลาดใจว่าทุกวันนี้ขบวนการค้ายาเสพติดเนี่ย พัฒนาจนถึงขั้น มีรถมาสกัดกั้นรถตำรวจและพยายามชิงตัวผู้ต้องหาแล้วด้วย
จากการสืบสวนก็ทราบว่านายเด่นและนายเก่งรู้จักกันในเรือนจำสีคิ้วตอนที่ติดคุกก็ได้วางแผนกันเรื่องการกลับมาขนยาและพอพ้นโทษออกมาก็เริ่มลงมือตามแผนทันทีโดยตกลงกันที่นายเด่นจะเป็นคนขับรถขนกัญชาส่วนนายเก่งและนางสาวมะปรางจะคอยขับรถนำทางคอยตรวจตราและคุ้มกัน ชุดสืบสวนได้ปรูพรมค้นหาจนพบเบาะแสว่าสองผู้ต้องหาได้หลบหนีขึ้นรถตู้ไปกบดานอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ก่อนจะหนีไปซ่อนตัวที่จังหวัดกาฬสินธุ์ และมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งด้วยการเช่ารถตู้เพื่อเดินทางเข้ากรุงเทพ จากนั้นก็เดินทางไปกบดานอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งสองผู้ต้องหาใช้วิธีการเคลื่อนที่เร็ว เปลี่ยนที่กบดานไปเรื่อยๆเพื่อหวังให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไล่ล่าตามไม่ทัน แต่ท้ายที่สุดแล้วก็หนีไม่รอดครับมาโดนรวบตัวได้ขณะกบดานอยู่ที่กระท่อมกลางนาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ไม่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 เอามันขึ้นมาจากน้ำก่อนขึ้นมาจากน้ำก่อน ขึ้นมาจากน้ำก่อน เอามือไขว้หลัง เมียอยู่ไหน
เถียงฝั่งนู้นครับ
เสียงฝั่งไหนฝั่งไหน
เถียงผมนะครับ
เสียงผมมึงอยู่ไหนเสียงมึงอยู่ไหน
เถียงเถียงแม่ครับเถียง
ทั้งคู่รับสารภาพว่าทำหน้าที่ขับรถนำและเฝ้าระวังเจ้าหน้าที่ตำรวจให้กับรถขนกัญชาซึ่งทำสำเร็จมาแล้วถึงสี่ครั้งด้วยกันได้ค่าจ้างครั้งละ ห้าหมื่น บาทส่วนสาเหตุที่พยายามสกัดกั้นรถตำรวจก็เนื่องมาจากไม่อยากให้เพื่อนร่วมแก๊งถูกจับเพราะเกรงว่าตำรวจจะสาวมาถึงตัว
คดีเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับที่ขบวนการค้ายาเสพติดเนี่ย อาจจะแค่ตรวจตาเจ้าที่ตำรวจหรือ คุ้มกันรถด้านหลังไม่ให้ตำรวจหรือว่าคอยแจ้งรถที่ซุกซ่อนของเนี่ยหลบหนีได้ทัน แต่แต่คดีนี้กลายเป็นคดีที่รถคุ้มกันกลับมาสกัดรถตำรวจแล้วพยายามชิงตัวผู้ต้องหานะครับซึ่งเป็นภัยอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนน นะครับและมีพฤติการน่าจะใช้อาวุธปืนด้วยเพราะข้อมูลที่เราสืบสวนมาเนี่ยชอบใช้อาวุธปืนนะครับแล้วก็เกรงว่าอาจจะเป็นตัวอย่างกับพ่อค้ายารายอื่นซึ่งเราไม่อยากให้มีการค้ายาเสพติดหรือมีการไปรับจ้างลำเลียงยาเสพติดซึ่งจะ ทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศยิ่งในภาวะระบาดของไวรัสโควิดด้วยนะครับ
ปฏิบัติการล่าระทึกครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถยึดกัญชาได้น้ำหนักรวมถึง สี่ร้อย กิโลกรัมคิดเป็นมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท ซึ่งงานนี้ถ้าไม่ได้การเอาจริงเอาจังของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจังหวัดนครราชสีมากัญชาล็อตใหญ่ก็คงจะถูกส่งต่อไปยังเป้าหมายและถูกแพร่กระจายไปอีกหลายพื้นที่อย่างรวดเร็ว งานนี้ขอปรบมือดังๆให้กับความทุ่มเทของเจ้าหน้าที่ทุกนายเลยครับ